ราคาน้ำมันวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม พฤศจิกายน หกแปด ปตท.บางจากอัปเดตราคาล่าสุด ราคาน้ำมันวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม พฤศจิกายน หกแปด ปตท.บางจากอัปเดตราคาล่าสุดที่ฐานเศรษฐกิจมีคำตอบ ราคาน้ำมันวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน หรือ OR อ และบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน หรือ BCP ประกาศปรับลดราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ สามสิบ สตางค์ต่อลิตร และราคาน้ำมันดีเซลปรับลดลง ห้าสิบ สตางค์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด ส่งผลให้ราคาน้ำมันขายปลีกในพื้นที่กรุงเทพที่ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นวันนี้เป็นดังนี้ กลุ่มน้ำมันดีเซล ซุปเปอร์พาวเวอร์ดีเซลลิตรละ สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาท OR ดีเซลลิตรละ สามสิบจุดเก้าสี่ บาท OR ไฮพรีเมียมดีเซล S ลิตรละ สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาท บางจาก ไฮดีเซล S ลิตรละ สามสิบจุดเก้าสี่ บาท บางจาก ตรวจสอบราคาขายปลีกน้ำมันกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน ที่นี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช ออยล์ ขีด ไพรซ์